สวัสดีครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับที่เข้ามานะครับ เดี๋ยว ผมจะมาให้โค้ดนะครับ แล้วก็จะบอกว่าโค้ดไหน มันต้องเวลเท่าไหร่แล้วก็ ต้องเล่นกี่ชั่วโมงนะครับ เออ รวมๆแล้วก็คือสองโค้ด มีอยู่สองโค้ดต้อง เล่นเกม เล่นเอ๊ะเล่นเกมเล่น เล่นเกมหรือเล่น map นี้อะประมาณหนึ่งชั่วโมงขึ้นนะครับ แล้วก็ เวล สามเอ้ยเวลสี่สิบหรือเวลหกสิบนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะ มีเวลประมาณหกสิบขึ้นแล้วก็ เล่นไปแล้วหนึ่งชั่วโมงหลังจากอัปเดตนะ ก็จะใส่สองคนนี้ได้ ส่วนโค้ดที่สามนะครับ ก็ ต้องเล่นเกมรวมแล้วประมาณ สี่ชั่วโมงครับ ใช่ สี่ชั่วโมงนะครับ ทุกคนฟังไม่ผิด โอเค ส่วนโค้ดสี่ชั่วโมง มันจะได้เป็นตัวละครนะครับ แต่ ผมไม่ได้ใส่ให้ดูในคลิปนี้นะ คือผม ผมเออเอื้อมละอาที่จะ เอ เอฟ เค สี่ชั่วโมงนะ ผมเลยมีแค่นี้แหละ เออ เอ เอฟ เค ไปประมาณชั่วโมงแล้วก็ เดี๋ยวเอารูปอะไรประกอบให้แทนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มจากโค้ดแรกกันเลยนะครับ มาครับ อันนี้ก็เราจะเริ่มใส่โค้ดแรกนะครับ โค้ดแรกก็จะเป็น โค้ดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ copy นะครับ นี่ครับ จะได้เป็น ห้าสิบ Stardust นะครับ เป็นโค้ดของ ยูทูบเบอร์นะครับ เป็นโซวี่ใช่ไหม ไม่รู้ว่าผมอ่านไม่ทัน ก็นี่แหละครับ ก็เป็นโค้ดนี้นะ เดี๋ยวผมจะ เอาโค้ดทั้งหมดไว้ให้นะที่คอมเมนต์ โอเค เรามาต่อที่โค้ดสองนะครับ โค้ดสองเป็นโค้ดของตัวเกมนะครับ ได้เป็น สองร้อย gem สองร้อย Stardust เอ้ย สองพันหรือเปล่า เอ้ย สองร้อย เออ สองร้อยแหละ ถูกแล้ว สองร้อย dust นะ แล้วก็ ตอนนี้ได้สองร้อยห้าสิบแล้ว โอเค อันนี้เป็นโค้ดที่สามนะครับ โค้ดที่สามนี่นะครับ โค้ดที่สามมันจะเป็นโค้ดของ เอ่อ ตัวละครนะครับ ที่ผมบอกต้อง เอ เอฟ เค สี่ชั่วโมงนะ ชื่อ ชื่อโค้ดนี้เลยนะครับ โอเคนะ โอเค หน้าตาตัวละครก็จะเป็นคุซันในวันพีซนะครับ ร่าง ร่างที่ต่อสู้กับอาคาคินุเสร็จอะนะ ร่างที่โดนไฟไหม้อะนะ เดี๋ยวผมจะเอารูปไป เออ เอารูปให้ดูแล้วกันนะ ว่ามันจะได้ตัวไหน เป็นตัวละคร ห้าหรือหกดาวผมไม่รู้ ผมลืม อ่ะ ขอโทษด้วยนะ ที่ผมลืม โอเค โค้ดทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับที่มาช้า เพราะว่า วันติด stream นะครับ โอเคครับ เอ้ก็ยังไงก็ มีประมาณนี้นะครับ ก็ใส่ได้หรือไม่ได้ก็ฝากคอมเมนต์ไว้นะครับ ไม่รู้ว่าโค้ดหมดวันไหนนะครับ ก็รีบๆใส่รีบๆใช้นะครับ รีบๆสุ่ม บอกเลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ เออว่างๆฝากมาดู stream ผมด้วยนะครับ